เฮทั้งวงการ คู่รักมาราธอน 10 ปี ประกาศข่าวดีมีลูกคนแรกแล้ว เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆ พอล่าสุด 9 กันยายน ยุ้ย จีรนันท์และธัญ ธนากร ได้พร้อมใจออกมาโพสต์ประกาศข่าวดีกำลังมีลูกคนแรกแล้ว เพราะตอนนี้ยุ้ยท้องแล้ว โดยโพสต์นี้ธัญได้เขียนแคปชั่นว่า วันนี้ที่รอคอย เติมเต็มครอบครัวของเรา หนูจะเป็นดวงใจของพ่อกับแม่นะ และยุ้ยได้เขียนแคปชั่นว่า เธอ+ฉันเท่ากับเรา3คน ทุกปาฏิหาริย์ต้องใช้เวลา เบบีน้อยของเรามาแล้วนะ ดีใจที่สุด มีความสุขที่สุดเลย ท่ามกลางการแสดงความยินดีจากเพื่อนดารามากมาย ทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ